วัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ติดรั้วไบเทคเลยนะครับ ก่อนถึงสี่แยกบางนานะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับรถหมดสัญญาเช่าบริษัท RDD Car Center นะครับ ภายในเครือ อาคเนแคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับ วันนี้ออฟพามาชมรถราคาที่ปรับลดราคามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้า Toyota นะครับ Smart Cab นะครับ นี่ นะครับนี่นี้เลยแต่เป็นสีฟ้านะ เป็นสีฟ้าของหน่วยงานนะครับผม เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ นี่ เป็นเครื่อง 2.4 สีฟ้าแบบนี้เลย นะครับ อันนี้เอาก็ลง ไปหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับรถสีฟ้านะครับก็จะเป็นตัว J นะครับปี 19 นะครับแล้วก็ ลงเล่มนะครับก็เป็นสีฟ้าแล้วนะครับอันนี้เอาก็เลยมา รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมกับราคาใหม่นะครับตัวนี้ก็จะได้มากับ เป็นแคปนะครับเปิดได้พร้อมกับตัวลูกกรงนะตัวนี้ถ้ามีลูกค้าที่ ทำกิจการนะครับ โรงงานหรือขนส่งนะครับ มีการใช้ท่อใช้ ตัว บันไดยาวๆนะครับด้านหน้านะครับตรงหัวตรงนี้เขาเปิดได้นะครับเนี่ยครับเปิดได้สามารถที่จะดึงขึ้นแล้วก็สอดของนะครับเข้ามาอยู่ภายในได้นะครับ ถ้าเรามีแบบยาวๆก็ ใช้ได้เลย อันนี้มันก็จะตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการหารถไว้ใช้งานนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับ รถ ถ้าลูกค้าไม่ได้ติดใจเรื่องสีนะครับแล้วเราเอาไปใช้งานถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับเพราะคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับ จริงๆมันมีทั้งตัว4ประตูนะ4ประตูมันจะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้า4ประตูมันจะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้มันเป็นแคปเปิดได้แล้วก็มีลูกกรงนะครับแล้วก็จะมีแบบ เป็น แคป ออโต้ นะครับก็มีตัวนี้ไม่ใช่ออโต้นะครับลูกค้าเป็นแคป นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ มีออโต้ก็มีนะครับผมแล้วก็เป็น4ประตูนะครับ4ประตูแบบนี้นะครับมีให้เลือก หลายรูปแบบนะครับอันนี้เราก็เลยมองว่าคันนี้เป็นคันที่น่าสนใจนี้ครับ ไมล์ 60,980 นะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ เนี่ยการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนครับเนี่ยครับรถพวกแบบหน่วยงานแบบเนี้ย นะครับ ไมล์ ที่ออฟมีตอนนี้ 20,000 30,000 60,000 อย่างเงี้ยครับจะมีประมาณนี้เลยอยู่ที่ว่าจะเป็น4ประตูเป็นออโต้เป็นแคป เกียร์ธรรมดาแคปออโต้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ปกติอยู่แล้วนะครับภายในซับมาทำให้หมดแล้วนะครับคันนี้ ทำเป็นสีตัวนี้แล้วนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะ ตัวนี้ เนี่ยครับ ถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้นะ ถ้าลูกค้าตามหารถ นะครับนี่ครับปียางปี 21 นะครับโอ้ยางก็ยังใหม่นะครับ ถ้าลูกค้าหารถประเภทนี้ไว้ใช้งานนะครับ ผมก็ เนี่ยครับออฟดูพวกคันนี้พวกแบบ สีฟ้าแบบนี้ครับ คุ้มนะครับ ราคานะครับ อยู่ที่ 354,000 บาท นะครับ 354,000 บาทนะครับนี่เป็นตัวแคปเกียร์ธรรมดานะครับเนี่ยเป็นตัวนี้เลยนะ 354,000 บาทนะครับนี่ แล้วก็จะเป็นพวก 4 ประตู นะครับ 4 ประตูแบบนี้นะครับ ก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกไว้ใช้งานนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงพวก ออโต้ก็จะขยับราคาขึ้นมานิดนึงนะครับแคปออโต้นะครับ4ประตูออโต้หรือ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาแบบนี้แล้วก็แคปเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะ เลือกสรร ว่าแบบไหนเหมาะนะครับกับ ที่ลูกค้าต้องการจะไว้ใช้งานนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รถประเภทนี้นะครับ เลขไมล์น้อยนะครับ เลขไมล์ไม่ถึง 100,000นะครับ มีอย่างที่ออฟเรียนแจ้งไปครับ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ จะ4ประตูหรือแคปมีแคลรี่บอยหรือเป็นลูกกรงแบบนี้นะครับ ลูกค้าติดต่อมาได้เลยนะครับ มีรถให้เลือกเยอะนะครับ ได้เลยที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะ โทรมานัดหมายเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะฝากไว้สั้นๆนะครับเพราะออฟรีวิวพวกสีฟ้าไปก็หลายคลิปแล้ว อันนี้ก็มีราคาปรับลงมาก็มาเสนอนะครับ แล้วก็มาอัปเดตเรื่องราคาให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ 354 นะครับ 2.4 J ปี 19 นะครับ ราคานี้โดนใจแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ